สวัสดีครับ พบกับผมดำมิดไมล์เช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมา รีวิวครับ ปั๊มน้ำมันเครื่อง ก็ ปัญหาที่พบนะครับในการใส่ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งของ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ หรือ Dream Super Cup นะครับ ที่มีขายตามเพจต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็น ทาง Shopee หรือจะเป็นทาง Lazada นะครับ ก็ อย่างยกตัวอย่างอย่างตัวนี้นะครับ วันนี้ที่ผมได้ใส่ลงไป ก็ปรากฏว่าน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นหัวครับ ก็ผมก็เลยทำการรื้อครับซนครับ อยากรู้ครับว่ามันเอ๊ะทำไมมันมันไม่ขึ้นครับ ก็เลยลองรื้อแยกเป็นชิ้นๆดู แล้วก็ลองใส่เข้าไป ก็ ปรากฏว่านะครับ พอเราเอาใส่เข้าไปแล้ว ก็ที่แรกผม ตอนใส่เข้าไปทีแรก ที่ผมเห็นเลยก็คือว่า ตรงนี้นะครับ ตรงช่วงโค้งตรงนี้ มันตันครับ น้ำมันเครื่องมันสามารถออกได้แค่รูตรงนี้ช่องเล็กรูนี้รูเดียวครับ รูสี่เหลี่ยมรูนี้นะครับ ที่ผมชี้เนี่ยนะครับ ซึ่งมันไม่พอในการไหลครับ มันเลยมัน เลยทำให้ น้ำมันเครื่องมันไม่ไม่ ไม่ขึ้นครับ ไม่เลี้ยง ส่วนรูนี้ก็ติดเหมือนกันครับ ก็รูนี้ก็ติดก็ต้องเจียออก แต่นี่ผมก็ยังเจียออกได้ไม่หมดนะครับ เพราะตรงนี้มันมันจะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองค่อยเก็บอีกที เพราะวันนี้มันบอสมันตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาใช้บอสตัวเล็กเก้าเอา ก็ปัญหาที่ผมพบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วผู้ผลิตนะครับ ก็ควรที่จะ ทำออกมาให้มันใช้ได้เลยครับ จริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วรถผมนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งตัวนี้ก็ได้ครับ ผมใช้ของเดิมมันก็ใช้ได้สบายอยู่แล้ว oil cooler ผมก็ทำงานได้ปกติ แต่ที่ผมอยากจะลองเอามาใส่ดูตัวนี้ก็คือว่า เพื่ออนาคตข้างหน้าครับ เพื่อผมอยากจะ ทำรถเป็นชักเจ็ด ชักเจ็ดมิลครึ่ง โดยการใช้ข้อเหวี่ยงของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าข้อเหวี่ยงเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ แต่ของเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก ซึ่งต่างกันอยู่ที่ สองจุดสาม มิล ถ้าเราเอาข้อเหวี่ยงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มา ทำชักห้า แล้วเอามาใส่ในหนึ่งร้อยสิบ ก็จะกลายเป็นรถชัก เจ็ดจุดสาม มิล ซึ่งมันติดแกนปั๊มแน่นอนครับ ผมก็เลยอยากจะลองเอาตัวนี้มาลองใส่ดู ก็ ยังยังไม่รู้ครับว่าเราเจีย อย่างนี้แล้วว่าน้ำมันเครื่องมันจะขึ้นไปเลี้ยงได้ดีกว่าเดิมไหมหรือยังไง เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมลองดูแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ พูดถึงปัญหาที่มันพบเจอครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ใช้ยี่ห้อไหนแล้วน้ำมันเครื่องมันขึ้นหัว ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เพื่อผมจะได้ตามไป แต่ตัวนี้ผมคิดว่าจากที่ผมลองทดสอบดูนะครับโดยการปั่นเปล่าๆดูนะครับ ก็ลองเอาน้ำมันเครื่องใส่เข้าช่องนี้ เอา อะไรอุดตรงนี้ไว้หน่อยไม่ให้เอาผมเอาใช้กระดาษทิชชู่อุดไว้ ปิดแล้วก็น้ำมันเครื่องใส่ แล้วก็ลองใส่ตัว ชุดปั่นมันลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฟงปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็ลองใช้มือปั่นดูก็ปรากฏว่ามันก็ไหลครับ มันก็ออกแล้ว แต่ตอนแรกมันไม่ไหลครับ มันมันไม่ออก ก็ คิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ น่าจะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ก็จริงๆแล้วผู้ผลิตน่าจะทำให้มัน ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ควรที่จะมา ต้องมานั่งเจียอะไรแบบนี้อีก จริงๆแล้ว ก็ น่าจะนะ แต่ก็ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวทีว่าอย่างอื่นจะมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า ก็ ขอบคุณนะครับที่ ดูคลิปผมก็ยังไงก็คิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ หากคิดว่าชอบ คิดว่าใช่ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกัน คลิปต่อไปครับผม เราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ